โอเคครับสวัสดีอีกครั้งครับ ได้เวลาทำงานแล้วครับ ปาด เนี่ยไม่เห็นอย่างเลยครับพี่น้อง ไงกุ๊บ ตอนนี้ก็อยู่กับแคท311นะครับเอ้ย312ครับตัวนี้ แต่ไวมากเลยนะครับตัวนี้ โอ้ยมันไงครับอยู่อะไรดอกข้างนี่ มาดูมุมนี้กันบ้างครับโอ้มุมนั้นไม่ไหวครับ ฝุ่นเยอะเกิน นี่ครับ อันนี้ เมื่อกี้เท่าแก่ครับโอ้โหไวมากเลยครับ จวดจวดเลย เป็นแคท312ครับตัวนี้ เสียงเครื่องนิ่มมากเลยครับ ไม่มีควันเลยนะครับรถเขาสุดยอดเลย เป็นรถของทีมงานหจก.อีกทรงพลนะครับ พอดีผม มาช่วยเขาวิ่งงานครับขึ้นถนนดินครับ ก็เลย ได้มีโอกาสมาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆเรา ได้ดูกันนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ดูกันยาวๆเลยครับวันนี้รถวิ่งอยู่9คันครับ1 2 3 4 5 6 7 8อ้าวทำไม8คันวะ อ๋ออีกคันหนึ่งอยู่จอดตรงไหนครับมีโรโบคอปด้วยครับโรโบคอปสีดำ24เทอร์โบครับ มา มาแล้วครับพระเอกของเรา คุณปู่สุดคลาสสิกครับคันนี้ โอ้ เบรกเฮฟวี่เลยครับ รอไหมครับ ฝาข้างในสูงสัก55 60 โอ้ มีแอร์นะครับคุณปู่นี่มีแอร์นะครับ เครื่อง160แรงม้าครับตัวนี้ เป็นรถทหารครับเดิมเป็นรถทหาร เอามาต่อเป็นดัมครับ แต่ฝุ่นเยอะมากแล้วครับตอนนี้ นี่เป็น Hino FC ครับ แปรดแปรดเลยครับเนี่ย เสียงเครื่องนิ่มมากเลยครับ แทบไม่ได้ยินเลย โอ้เสียงเครื่องนิ่มมากเลย ยอดเลยครับ โอเคมาดูคันนี้บ้าง อ๋อ แปรดแปรดครับ ว้าว เสียงดีมากเลย โอ้ฝุ่นท่วมเลยครับ ฝุ่นเยอะจริงๆครับดินมันแห้งมากเลย เอาไปขึ้นถนนดินครับจะทำถนนลูกรังครับ อยู่ไม่ได้แล้วเว้ยอยู่ทางนี้ฝุ่นเยอะ โอเคเอาเป็นว่าดูทางนี้แล้วกันครับเพื่อนๆโอ้ ฝุ่นเยอะมากไม่ไหวครับ โอ้ ดูฝั่งนู้นฝุ่นเยอะมาก มองอะไรไม่เห็นเลยครับทางนู้น ลืมตามาเต็มตาเลย อยู่ตรงนี้แหละ เสียงเครื่องนิ่มมากเลยเจ้าแคทตัวนี้ครับ แล้วไวด้วยครับ นี่เต็มแล้วครับ โอ้แปรดเลยครับ แปรดเลย พื้นที่ขุดตรงนี้ก็เยอะพอสมควรครับ ทั้งหมดนี่แหละ ต่อไปก็จะเป็นรถทีมงาน เซออนนี่แหละครับทีมงานเดียวกันนี่แหละที่มาช่วยเขาวิ่งครับเป็นเดก้าครับคันนี้ อาจารย์เกี้ยงจัดให้ โอ้ย ไม่มีควันเลยครับไมโครตัวนี้ ไวด้วย ปกติแคทจะไม่ค่อยเร็วเท่าไหร่ครับแต่ตัวนี้ความไวใช้ได้เลยครับ แคทโดยรวมส่วนมากเขาก็จะไปเรื่อยๆครับ จะดินแข็งดินไม่แข็งเขาก็จะไปเรื่อยๆของเขาครับ โอ้ครับโรโบคอปมาแล้วครับ เจ้าโรโบคอปสายโหดครับสีดำครับ โหดเหี้ยมมากเลยครับเครื่องเทอร์โบนะ น่าจะเป็นเครื่อง24นะครับตัวนั้น24รวมโบนะ เสียงเทอร์โบเขาหวานมากเลยครับ แต่ตอนนี้ฝุ่นมากเลยครับ <laughs> ไม่ตายสิ ดูสิ โอ้ ผมจะอยู่ตรงไหนวะเนี่ยโอ้ เอาเป็นว่าดูกันนะเดี๋ยวผมจะปิดตาถ่ายครับ มันฝุ่นจริงๆครับ โอ้ ดูกันยาวๆไปเลยครับไม่ต้องหยุดแล้ว เต็มแล้วครับไป เดี๋ยวรอดูโรโบคอปนะครับ โหดมากโรโบคอปคันนี้ สีดำครับ พูดแต่ดินรากไม้เยอะมากครับเพราะว่าเคลิ่งต้นไม้ออกครับตรงนี้ เห็นไหม มีแต่รากไม้เต็มเลย มาแล้วครับเจ้าโรโบคอปครับ อู้ คุณตลบเลย อุ้ยจะเดินไปดูได้บ่จังสิ เดี๋ยวรอให้มาใกล้ๆดีกว่า ดูครับฝุ่นดูฝุ่นครับดูฝุ่น เริ่มห้อนเริ่มสีบ้าแล้วครับคน โอ้อากาศนี่ร้อนร้อนไหมไม่ต้องพูดถึงครับโอ้โหสุดยอดเลย ร้อนจนทำให้คนเป็นบ้าได้แล้วเนี่ย โอ้หอนครับหอนเนี่ย แต่ไม่เป็นไรครับ เพื่อที่จะได้คลิปมาให้พี่ๆน้องๆได้ดูก็ไม่มีปัญหาครับ ร้อนแค่นี้พี่ยังไหวครับ สุดแขนเลยครับจอดไกลเกิน มาคิวต่อไปเป็นเจ้าโรโบคอปครับ สีดำสายโหดครับ โหดสุดๆสีดำครับสีดำ โอ้ไม่ถึงครับ ต้องขยับใหม่ครับ โอ้นี่ครับเสียงเทอร์โบวิววิวเลยครับ แต่เสารู้สึกว่าเสาสูงมากเลย คุณครับ แงง ชมด้านหน้ากันหน่อยครับ โอ้ยมันฝุ่นครับไม่ไหวครับตรงนี้ เต็มแล้วครับ เจ้าโรโบคอปนี่กระบะค่อนข้างใหญ่ครับใหญ่มาก ทั้งใหญ่ทั้งยาวครับ <laughs> อ้าวนิ่งไปแล้วครับ มีผ่อนเครื่องด้วยครับ ไม่รู้ทำอะไรนะครับ โอเคครับขยับแล้วครับ น่าจะจอดรับโทรศัพท์ครับ โอ้ สูบบุหรี่ครับ มัวแต่ม้วนบุหรี่อยู่หรือเปล่า สงสัยจอดม้วนบุหรี่อยู่ครับนี่ จุดบุหรี่อยู่ ทางวิ่งก็ค่อนข้างจะลำบากครับ เป็นดินอย่างนี้แหละตลอดทางเลยครับระยะทางประมาณ2 กิโลครับ 2-3 กิโล มันมี บางพื้นที่บางจุดจะเป็นดินทรายเลยครับ ทรายเลยอ่ะเป็นแบบ เป็นดินทรายเลยครับ ทรายลึกเลย จนต้องใช้รถไถเกตออกนะเพราะว่ารถดำไปไม่ได้ครับดินทรายลึกมาก แต่ตอนนี้ฝุ่นเยอะมาก และร้อนมากด้วย <laughs> สุดยอดเลยครับ เต็มครับ ไม่พอครับไม่พอแถมอีกครับ ตอนนี้หน้าจอโทรศัพท์ผมมองอะไรไม่เห็นเลยครับฝุ่นเต็มไปหมดเลย อ้าวสไลด์หนอนครับเสียเบิดดัมซิ่ง อ้าวออกไม่ได้อ้าวโอ้ได้ครับ ตรงนั้นเป็นดินทรายครับ ชอบเล่นที่เลนครับ สภาพถือว่าโอเคเลยนะแคทตัวนี้น่าเอาใช้มากเลย ความไวนี่ถือว่าโอเคเลยนะครับนี่ เมื่อก่อนหน้านี้เท่าแก่เป็นคนขึ้นขับเองโอ้ไวมาก จวดจวดเลยครับ แล้วเครื่องนิ่มด้วย ดินแข็งๆนี่สบายๆเลยครับนี่ นี่ดินแข็งนะครับเนี่ยเจอดินทรายแบบแข็งเลยอ่ะ ก็ไปเรื่อยๆของเขาครับได้อยู่แต่ความเร็วนี่ถือว่าโอเคเลยครับ แต่ฝุ่นนี่ไม่โอเคกับผมมากเลยตอนนี้ โอ้เดี๋ยวเราจะไปเอารถดีกว่านู่นรถจอดอยู่นู่นใส่ละมองกดโทรศัพท์ผม นี่เดี๋ยวบ่เห็นอย่างเลย โอ้ยใส่ละ นู่นรถจอดอยู่นู่น มัน ห่อนครับพี่น้อง ดูทางดิ เป็นฝุ่นแบบนี้เลยเห็นไหม ไงทวนๆเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวผมสิไปเอาดินแล้ว ไม่ได้ลงไปถ่ายเลยเพราะว่า ฝุ่นมันเยอะครับเดี๋ยวเปิดประตูฝุ่นเข้า เดี๋ยว สำหรับคลิปนี้ผมก็จะร่ำลากันไว้เพียงเท่านี้ครับ แล้วรอติดตามกันคลิปหน้านะครับขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาชมคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องพี่ต๊ะหกล้อซิ่งนะครับ แล้วพบกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ก็ จุงกะจุงกะสวัสดีครับ